สิบเจ็ดทับศูนย์หกทับห้าห้า
ยะห์หยาขี่จักรยาน
จักรยาน
เตรียมตัว
แม่ต้องหลบไปก่อน
แม่ถอยห่างก่อน เยอะๆเยอะๆเพราะยะห์หยาปั่นไว มาเลยค่ะ โอเคยะห์หยาปั่นจักรยานเก่งมากเลย เบรกนะลูก เบรกลูก เก่งมาก เก่งมากลูก ปั่นกลับมาหาแม่เลยค่ะ ค่ะ เก่งมากลูก ตั้งใหม่ โอเค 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 จับหน้าตรงๆ ลูกจับหน้าตรงๆ ดีมากลูก ดีมาก เก่งมากเลย ไปถึงป้าเจี๊ยบเบรกนะลูกนะ
ค่ะ